ก็ใกล้เข้ามาเป็นบทสรุปเรียบร้อยนะครับสำหรับเสือ rerun นะเห็นหลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันมากเลยตัวนี้เนี่ยน่าสุ่มอะไรมากน้อยแค่ไหนวันนี้เราจะมาสรุปกันครับก่อนที่จะเป็นช่วงท้ายของการเล่นตัวละครสายปีกกันแล้ว
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับโดยตัวละครที่เราเนี่ยกำลังเตรียมตัวจะ rerun นะครับก็เป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยต่างพูดถึงกันอย่างมากมายอย่างตัวเสือ SP นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถึงช่วงที่เป็น ช่วงกลางของเขาแล้วนะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยตัวละครสายปีกจะไม่ค่อยได้มีบทบาทมากสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัวละครสายอื่นในเกมนี้นะครับโดยอย่างตัวละครอย่างเสือ SP นะครับด้วยความสามารถของเขาเนี่ยและ mechanic ในการเล่นนะครับก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นได้ดีนะครับน้องเสือก็ยังติด1ใน3ตัวละครสายปีกที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่ทางตัวเกมมีนะครับอาจจะด้วยทางตัวเกมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำสายปีกสักเท่าไหร่นะครับทำให้สายปีกที่อยู่ในตัวละครที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยโดดเด่นครับก็จะมีน้องเสือนะครับมีน้องแมวจู่ชิงแต่ว่างบประมาณก็สูงหน่อยหรือจะเป็นถังอู่ถงที่เป็นตัวละครสายฟรีที่ทุกคนเนี่ยสามารถหยิบจับและหากันได้ง่ายๆนะครับดังนั้นตัวละครอย่างเสือ SP เนี่ยสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่มีหรือว่ากำลังลังเลใจว่าจะสุ่มดีไหมเนี่ยก็ เอาการตัดสินใจของจารนะครับหรือว่าคำแนะนำของจารเนี่ยไปลองปรับประยุกต์กันได้นะครับโดยน้องเสือ SP นะครับในตู้ rerun นี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับกระดูกเฉพาะ2ชิ้นที่เป็นชิ้นดั้งเดิมของเขานะครับแล้วก็จะมีชิ้นฟิวชั่นที่จะมาในกล่องนะครับนี่ชิ้นฟิวชั่นก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับโดยความสามารถนี้นะครับจะทำให้ทางด้านของกระดูกชิ้นดั้งเดิมที่เราได้จากตู้เนี่ยดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับโดยในตู้ของเสือ SP นะครับถ้าบังเอิญว่าคนเนี่ยงบไม่เยอะแต่อยากสุ่มนะครับอยากมีน้องเอาไว้หรือว่าเอาไว้เล่นในเกมตีกิจกรรมนะครับตีกิจต่างๆลงตีพวกสุดขีดสังเวียนต่างๆอยากมีน้องเอาไว้จับใช้สอยจะแนะนำว่าสุ่มเอาแค่กระดูกส่วนแขนก็เพียงพอถ้าตัวละครออกแล้วมีส่วนแขนแล้วที่เหลือก็ปั้นดาวเอาทีหลังเอาก็ได้ครับเก็บตัวไปสุ่มพวกตัวละคร support ที่จะเข้าในฉลองครบรอบ2ปีหรือจะเป็นเซียนต้าหลิวอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันสามารถรีด damage ออกมาได้ให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยอย่างที่บอกไปว่าตัวละครในตู้นี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเป็นตัวที่เราจะต้องลังเลใจอย่างมากครับเพราะด้วยเสือเนี่ยมันไม่ได้ติดโผ meta สักเท่าไหร่นะครับโดยบางคนเนี่ยอาจจะยังมีปูกระบี่ SP และบอกว่าเอ้ยบางคนเขาเล่นปูกระบี่สายชักกระบี่บวกเขตแดนดังนั้นต้องมีเสือมาสุ่มเอาจากตู้เนี่ยถ้าออกเสือแล้วเนี่ยไม่ต้องเอากระดูกเฉพาะก็ได้ครับ ไม่ต้องเอากระดูกเฉพาะก็ได้นะครับในกรณีที่ เราเนี่ยจะเอาไปทำให้ปู่กระบี่ ที่แค่ skill ให้ได้นะครับแค่ปู่กระบี่ใช้ skill เนี่ยเรามีเสือเอาไว้นะครับก็เอาไปเล่นได้แล้วนะไม่ต้องสนใจเรื่องของดาวเรื่องของทางด้านของกระดูกเฉพาะสักเท่าไหร่นะครับขอแค่หยิบจับไปใช้ก็เพียงพอแต่อย่างที่บอกไปว่า meta สายปีกเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารมากๆครับตัวละครที่ลงเล่นหรือว่าลงทำความเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยสายค้อนจะเป็นตัวที่ทุกคนจะเลือกเล่นมากกว่าอย่าง6ปีก SP หรือจะเป็นปู่กระบี่เองก็ตามนะครับก็จะมีความโดดเด่นมากกว่าในการเลือกเล่นเลือกใช้งานนะครับดังนั้นเนี่ยการสุ่มเสือในรอบนี้เนี่ยก็ลองคิดคำนวณกันดีๆเพราะว่าถ้าเป็นจารเองเนี่ยจารอาจจะตัดใจข้ามแล้วไปสุ่มปีปีตง SP ที่เป็นกระดูกเฉพาะ อย่าลืมครับว่าตู้ของตัว rerun เนี่ยปีปีตง SP เนี่ยจะมาพร้อมกับไก่แท้วิญญาณยุทธและกระดูกเฉพาะชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ดีมากๆปีปีตงเนี่ยติดโผยาวๆนะครับดังนั้นเนี่ยจารอยากให้เราเนี่ยโฟกัสในส่วนที่เอาไว้ใช้งานแบบยาวๆมากกว่าจะได้ไม่ต้องทำบ่อยแต่สำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆมีตั๋วอยู่เยอะหรือว่าตัวละครผมครบแล้วผมขาดแค่เสืออาจจะสุ่มเอากรุบกริบกรุบกริบน้องหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าเสือเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่เก่งและตัวที่ดีอยู่นะโดยในความคิดของจารนะครับเพราะว่าอย่างลง PVP ลากไปตีแบบยังสามารถทำให้เราเนี่ยสู้ในพวกศึกสังเวียนได้นะครับสู้ในยกพลได้ดีนะครับเสือเนี่ยก็ยังดีอยู่รวมถึงในกิจกรรมบางกิจกรรมในอนาคตเนี่ยจารเห็นเขาหยิบเสือบวกกระดูกเฉพาะไปเล่นได้อยู่เลยนะไปเล่นทำกิจกรรมทำเวลาอะไรพวกนี้ครับก็ยังสามารถทำได้ดีอยู่นะสำหรับคนที่ต้องการลังเลใจในการสุ่มนะครับทางด้านของ PVP เนี่ยน้องอาจจะเหลือเพียงแค่3ดาวนะครับในแง่การตีกระดูกเนี่ยจารให้เพียงแค่2ดาวเท่านั้นเพราะว่าด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวละครสายค้อนตีแรงกว่านะครับแต่สำหรับใครเนี่ยที่ไม่มีเสือก็ยังเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในการเอาลงเล่นได้ดีอยู่ถ้าเทียบกับระดับสายปีกด้วยกันเองนะครับซึ่งสายปีกน่าสงสารมากดูหน้าตาสายปีกที่มีปัจจุบันดิโอ้โหแค่เห็นแล้วก็อ่อนปวกเปียกใจเลยครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเล่นกับกระดูกเฉพาะฟิวชั่นถ้าใครสุ่มนะจะต้องมีวิธีการเล่นและ mechanic ในการเล่นที่เปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆแต่การบันทึก damage จะดีมากดังนั้นถ้าทำให้ damage บันทึกอยู่ถาวรนะครับก็ต้องมีหลงหลง SP คำนวณกันดีๆนะครับเดี๋ยวหาว่าไม่เตือน นอกจากทางด้านของเสือ rerun ที่จะมาเป็นตัวละครแล้วเนี่ยอาจารย์เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะมีกายแท้วิญญาณยุทธ แวะเวียนมาด้วยหรือเปล่าในตู้ในช่วงขั้นตู้แบบนี้นะครับเพราะว่าเสือเนี่ยมันเข้าก่อนหลงหลงนะครับและในปัจจุบันเนี่ยเราดูเดือนในมกราแล้วนะเดือนเมษายนก็จะเป็นโอกาสที่หลงหลง SP จะเข้านะครับส่วน SP rerun ที่เป็นตัวของกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทำ damage ในแบบระยะเวลาสั้นๆได้ดีนะครับเอาไปตีกิจกรรมนะครับหรือเอาไปทางด้านของการ PVP ก็ถือว่าดีมากๆนะสำหรับทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธแต่ด้วยตัวละครกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยมันไม่อยู่ถาวรนะครับต้องมีหลงหลงมาช่วยทำให้ถาวรในแง่ของการตีกระดูกแต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของการเล่นแบบธรรมดาเนี่ยเสือเอาไปลงแล้วทำ damage ได้ดีมากๆครับสามารถเก็บ stack เก็บอะไรได้เร็วนะครับเคลียร์ PVE เคลียร์ PVP ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เป็นส่วนในการตัดสินใจใครมีเสือแล้วก็อาจจะสุ่มกายแท้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดว่ามันมานะ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคำคลิปทางด้านของพูดถึงเสือ rerun นะครับก็เตรียมตัวที่จะเข้าให้เราเนี่ยมาทำการหยิบจับเรียบร้อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าวันไหนแหละแต่ว่าเตรียมตัวจะ on air เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่แน่อาจจะมาพร้อมกับทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธอย่างที่บอกไปนะครับถ้ามีกายแท้วิญญาณยุทธมาด้วยเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยยิ่ง ลังเลใจในการสุ่มนะแต่ว่าอาจารย์อาจจะสุ่มกายแท้เก็บไว้ตลอดนะครับเพราะว่าตัว SP กายแท้หายากอาจารย์จะสุ่มเก็บไว้สัก1ไฟลุงนิดๆนะครับเอาไว้ในตัวนะครับเอาไว้แค่แบบ เอาไว้โกรเอาไว้โชว์เอาไว้เป็นสะสมคอลเลกชันเฉยๆหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นส่วนในช่วยในการตัดสินใจของทุกคนได้นะครับงั้นก็ฝากร้านสปอนเซอร์ของทางช่องเรากันไว้ด้วย Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ